โยโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวาคาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภควาสุจิรปรินิพุโตปี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสการเรทุกขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หัน อนุโมทามิ